ไอ้แว่นตานี้เป็นฉันมาก ฉันชอบ เป็นน้องลิซ่า สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ ครับเอ็ดก็จะมาทำวิดีโอที่เป็นแบบว่า highly requested จาก FC นะโพลบน Instagram ว่าแบบFC อยากดูอะไร เอ็ดก็จะทำให้เนาะก็ใครอยากได้ request วิดีโอไหนอะไรเงี้ยก็ inbox ทาง IG มาได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็น What's in my bag เป็น edition แบบว่า travel by plane นะก็ airport edition domestic flight หรือ international flight ที่เป็นอยู่ในยุโรปตอนนี้ใครมาเที่ยวช่วงเดือน 8 เดือน 9เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะ เพราะว่า 2-3 ทริปที่แล้วคือ flight cancel เยอะมาก ถ้าระยะทางไม่ไกลนั่งรถไฟได้หรือว่าขับรถได้อะดีกว่า เพราะว่า flight ในยุโรปตอนนี้คือแบบ catastrophe มากคือแบบ ลืม Hermes Kelly ที่ได้มาวันเกิดปีนี้นะครับ ก็น้อง Snow Queen ของเอ็ดแล้วก็สะพายนี่นะครับ น้องโรดิโอปีกระซื้อสี fur ที่แปลว่าไฟนะครับ
ไอ
กระเป๋าพวก Hermes Kelly Birkin เนี่ยของสองอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกระเป๋าของ Hermes มันจะเป็น investment piece เพราะว่ายังไงราคามันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเราก็ต้องปกป้องเขานิดนึงนะ อย่างพวกฮาร์ดแวนอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันเอ็ดเพิ่งได้มาก็ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออก แต่ว่าซื้อเตรียมพร้อมมาไว้ละ ก็ปกป้องเขานะ พอดีเนี่ยเป็นยี่ห้อของเพื่อนเอ็ดเองนะครับ Orange Protector เอ็ดก็ซื้อสติกเกอร์มาแล้วก็ซื้อไอ้นี่ด้วย stud ข้างล่างนะ ตามได้ที่ IG นะครับ แล้วก็ พอดีเอ็ดได้อันนี้มานะครับ แยกออกมาแล้วนะครับ มันเป็น Bag Organizer ที่สวยที่สุดและคุณภาพดีที่สุดที่เอ็ดเคยได้ใช้มาในชีวิตเอาจริงๆนะ ของยี่ห้อนี้ Merandi เป็นน้องที่รู้จักกัน ซึ่งนางมี passion เกี่ยวกับแบรนด์ Hermes มาก ก็คือเราคุยภาษาเดียวกันพูดง่ายๆนะแล้วก็คือเนี่ยเขาอะเป็นคนที่ชอบผ้าไทย นางก็เลยเอา two combination เนี่ยความเป็น Hermes lover กับความรักผ้าไทยอนุรักษ์ไทยนิยมอย่างเงี้ยมาเว้นไอตัวเนี้ย ซึ่งอ่ะดูเอาเองละกัน เพราะว่า Camera Don't Lie เนี่ย ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Eddy Voyage 365 เลยนะครับ Merandi ทาง Instagram ก็ได้ลด 20% นะครับ ใช้โค้ดว่า Eddie ก็เนี่ยเราเลือกสีได้แต่ว่าสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะตามผ้าที่เขาหาได้ตาม sourcing ของที่เขาหาได้ แล้วก็ไอตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเป็นหรือเงินหรือทีเนี้ยจะให้แม่สามีนะครับ ซึ่งมันจะเป็นของไซส์ Hermes Kelly 28 ก็เอ็ดว่าสีนี้เป็นสีแบบสีกิบบัวมัลซิเวสเตอร์ชมพูอ่อนๆ มาดูไฮโซดี แม่เขาน่าจะชอบก็เลยสั่งให้เขานะ สั่งมา 2 ใบเลยสั่งอันนี้มา แล้วก็กระเป๋ารุ่น Lindy Mini มานะครับ ก็พอดีน้องเขาทำปกติเขาจะทำแค่ Hermes Kelly กับ Birkin แต่ตอนนี้เขา invent ในตัว Mini Lindy ออกมาแล้ว ซึ่งสีแบบเขียวเหนียวซับใบตองเหลืองมาก ฉันชอบมากยี่ห้อนี้นะครับ Merandi เห็นไหมจะมีนี่นะเหลืองเขียวอ่ะเป็นสีที่ฉันชอบทั้งคู่เลย เขาจับมือกับ Pasaya ถ้าใครอยู่เมืองไทยน่าจะรู้จักยี่ห้อ Pasaya มันคือยี่ห้อทำผ้าม่านไฮโซเนาะเขาทำผ้าม่านแบบไฮโซก่อนนี่มี Merandi X Pasaya ด้วย มาเป็น twilly สวยๆอะไรอย่างนี้นะ เอ็ดยังไม่เคยใช้เลยนะ อันนี้เพิ่งได้มาก็ พอดีเขา launch ออกมาใหม่นะ ก็เลยได้มานิดนึง โปรโมทให้เขานิดนึงนะคะ ก็ได้มาสองผืนได้มาเส้นหนึ่งอันนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็นสี เราจะมาใช้กับ Lindy เพราะมันเป็นสีที่เราเพิ่งได้มานะ สี lime ก็คล้ายๆกันเนาะใช้ได้สองด้านสี เห็นปะคล้ายๆกันไปเริ่มเลย What's in my bag นะครับ ก็เป็น edition ท่องเที่ยว อย่างที่บอกไปว่ากระเป๋าแค่ Hermes ทุกใบเลยมันเป็น investment bag เพราะฉะนั้นเอจะ ไม่ใช้กระเป๋า Hermes ที่แบบใส่ของเข้าไปโล่งๆเด็ดขาดเอจะต้องมีไอตัวป้องกัน insert ของไอตัว Kelly 25อย่างเงี้ย เอจะใส่ไว้เลยข้างใน เพราะว่ามันจะ hold shape มันจะทำให้กระเป๋าอยู่เป็นทรง แล้วมันก็ปกป้องติ in general จะเป็นคนไม่ชอบใช้ปากกาคนอื่น จะพกปากกาตลอด แล้วเคยมีปัญหาคือปากกา มันหมึกมันแตกอะแล้วมันคือมันเป็นอะไรที่วินาศมากอยู่จะเกิดขึ้นกับกระเป๋า Hermes ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันแตกใน insert อะมันโอเค เพราะ insert มันเปื้อนมันก็อยู่ก็ซักอยู่ก็อะไร ว่าไปเนาะแต่ว่าถ้ากระเป๋าเปื้อนพินาศมากซ้ำอย่างเงี้ยมันเป็นทรงอยู่แล้วมัน hold its shape อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ใส่ไปเพราะว่าคือบ้านตอนนี้ก็คือรกมากเพราะของกระโปรงกระเป๋าแต่อะไรเยอะวุ่นวายหมดก็เลยsave space เราก็ใส่ข้างในเลยแล้ว มันก็ไม่ได้transfer สีนะ เพราะว่าเหมือนคุยกับน้องเขาว่าเฮ้ยกระเป๋าถ้าสีมาตกใส่ฉันด่าเลยนะ เพราะว่ากระเป๋าฉันเป็นสีขาวน้องเขาบอกว่า confirm ค่ะไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเราก็คือเอ็ดเลือก safe ด้วยแหละคือกระเป๋าเอ็ดสีขาวเอ็ดก็เลือก insert สี ivory ก็คือสีขาวๆอะยังไงมันก็ไม่transfer เนาะแต่น้องเขา confirm มาว่าใครที่กลัวเรื่อง ไอ้ผ้าเนี่ยสีมันจะตกใส่กระเป๋าไม่ต้องกลัวเลย ก็พก maximum เป็นคนที่พกของเยอะนะครับแว่นตาก็จะใส่ซองของมันไม่ได้ใส่soft case เนี่ยครับ แว่นตาอันเนี้ยชอบมากเป็นอะไรที่แบบสกปรกมาก real มาก <laughs> real มากของ Celine นะครับ FC เงือกมากอะ สถุนมากชอบไอ้แว่นตานี้เป็นฉันมาก ฉันชอบ เป็นน้องลิซ่า มาสนี่ พวกเงินแล้วก็กระเป๋าตังค์หรือว่าเงินหรือพาสปอร์ตเดี๋ยวจะใส่ ในซิป ช่องซิปนี้นะครับ ซิป เขาจะมีช่องซิปรับให้ก็ใส่พาสปอร์ตนะครับนี่ แล้วก็ ใส่เงินอะไรเงี้ยก็ใส่ในช่องซิปนะครับแล้วก็หลังจากช่องซิปมันจะมีอีกช่องหนึ่งมันจะมีช่องเล็กอีกช่องหนึ่งนะครับก็ ใส่ มาสนี่ พวกเงินแล้วก็กระเป๋าตังค์หรือว่าเงินหรือพาสปอร์ตเดี๋ยวจะใส่ ในซิป ช่องซิปนี้นะครับ ซิป เขาจะมีช่องซิปรับให้ก็ใส่พาสปอร์ตนะครับนี่ แล้วก็ ใส่เงินอะไรเงี้ยก็ใส่ในช่องซิปนะครับแล้วก็หลังจากช่องซิปมันจะมีอีกช่องหนึ่งมันจะมีช่องเล็กอีกช่องหนึ่งนะครับก็ ใส่อย่างเงี้ยเยอรมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ cash capital อยู่นะยังใช้เงินสดเยอะอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เริ่มจะใช้บัตรเยอะแล้วแต่เอ็ดยังเป็นคน conservative นิดนึงตรงที่เราจะเป็นคนชอบพกเงินสดและชอบใช้เงินสดแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่เงินที่มันเป็นในรูปแบบของธนบัตรหรือเหรียญนะมันหายไปธนาคารเขาจะมีอำนาจในการ take control ทุกอย่างเอ็ดไม่ชอบเอ็ดรู้สึกว่าเขาแบบ taking privacy ของเราไปแบบ อย่างช้าๆทำให้อำนาจในการต่อรองของธนาคารกลางอะไรเงี้ยมีเยอะมากขึ้นจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยพูดง่ายๆเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้แบบว่าใช้เงินสดได้ยังพกเงินสดได้เอสจะทำเอสรู้สึกว่าเอสไม่ค่อยชอบระบบการแบบการเอาเปรียบของสถาบันการเงินอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าในอนาคตเดี๋ยวมันจะเป็นแหละว่าทุกอย่างมัน จะใช้โดยการจ่ายด้วยบัตรเครดิตเพราะฉะนั้นรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางหรืออะไรพวกนี้จะมีสิทธิ์ control ทุกอย่างคือทุกอย่างมันต้อง transparent หมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่า เสือกไม่ใช่เรื่องของมึงอย่างที่บอกนะเป็นคน พกปากกาก็ถ้าปากกาหมึกแตกมันก็จะแตกใส่ insert มันไม่ได้แตกใส่กระเป๋าก็เอ็ดพกตลอดปากกาก็ไม่มียี่ห้อส่วนมากก็พกจากจิกมาจากอะไรวะตามโรงแรมที่เราไปพักเนี้ยก็หยิบมาแล้วก็สมุดโน้ตพกตลอดเพราะเป็นคนชอบเวลามีไอเดียเวลาจะทำคลิปอะไรเงี้ยชอบจัดจดใส่แบบใส่โน้ตพวกนี้ก็เอามาจากโรงแรม power bank ขาดไม่ได้เพราะว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดาราสาว นี่ก็ต้องมีแบตเตอรี่ตลอดนะครับอันนี้ดีมากเลยอ่ะคุณจ๊อบแนะนำยี่ห้อเนี้ยถูกด้วยหลักร้อย Alpha X ซื้อ Shopee เวลาขึ้นเครื่องจะ เป็นคนที่เป็นคนปกติเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วก็จะพกอะไรไปที่มันแบบ essential ในการแบบเดินทางเนาะก็จะมี hand cream ใช้ของนี่ Chanel นะครับ หอมมากแล้วมันไม่เหนอะหนะชอบ เป็นคนที่เวลาขึ้นเครื่อง ถ้าเป็น long haul นะเจ็บคอตลอดไม่รู้เป็นไรเพราะว่าอากาศของเครื่องบินมันแห้งก็เลยจะพกอันนี้ฉีด ว่าแล้วพูดไป ฉีดเลย Propolis Propolis นี่โคตรคุ้มเลยนะ เป็นลูกค้าที่แบบซื้อสปอนกูครั้งเดียวเองใช้กูคุ้มมาก โปรโมทให้คุ้มมาก ต้องมาซื้อเพิ่มแล้วนะ Propolis มีอันนี้มันกันแดดแล้วก็กันหน้าเหียกไปด้วยนะครับ เป็น CC ครีมของ Chanel ดีเลย แต่ว่าสีเขาทำมาแค่ 3 สีเองสีใช้แล้วมันจะวอกนิดนึง แต่ว่าถ้าใช้ไปนานๆมันก็จะ drop อยู่ อย่างที่บอกนะ เป็นคนที่หน้าแห้งก็ฉีด ถ้าเป็น edition ที่เราจะทำไปนี่ละกัน skincare routine เพราะตอนนี้ skincare routine เอ็ดอัปเดตไปเยอะแล้ว แต่ว่าอันนี้เอ็ดชอบที่มันขวดเล็กดีมันพกขึ้นเครื่องได้ ฉีดเลย กลิ่นแบบ หอมมาก เลิศ น่า glow มา หน้าแห้งเหือกๆอันนี้จะหมดแล้วนะครับ เป็น instant แบบว่าช่วยของ Sisley นะคะ ช่วยให้หน้าแบบเหียกๆมันชุ่มชื่นขึ้นมา น้ำหอมเราจะตัวเหม็นไม่ได้เพราะเราเป็นดารานะ Jo Malone นะครับ basil นะครับ ชอบมากมันเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติดีชอบ ต่อไปปากจิกมาจากตามโรงแรมเนาะจะชอบเก็บมา ปากเราจะเหม็นไม่ได้นะคะ เราอยู่บนเครื่อง แล้วก็ อันสุดท้าย body lotion เป็นคนผิวแห้งมาก ก็เลยพบอันนี้ก็ได้มาจากโรงแรมเหมือนกัน เวลาไปพักโรงแรมก็คือจะเก็บมานะครับ ไม่ค่อยซื้อหรอกพวกเนี้ย Byredo หอมดี หอมมาก ชอบมาก ชอบ amenity แบบทั่วไปอ๋อมีนี่เวลาซื้อของ Merandi เขาแถมอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นปกติเขาจะใส่นี่ไว้อะใส่ไอตัวกันชื้นไว้แต่เอ็ดก็จะ ใช้เป็นใส่ลิปมันของ Hermes นะครับ อะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่แล้วมันก็มีความน่ารักดีเห็นไหม อีเขียวเขียวชมพู เวลา เที่ยวส่วนมากก็จะพกพวก accessory แหวนสร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นซอง bracelet ของ Hermes นะก็เอามาใส่เป็นซองแบบ soft case อะใส่แบบสร้อยแหวนเงินทองอะไรเงี้ยใส่เป็นเนี้ยคราวที่แล้วที่โดนปล้นกระเป๋า Hermes Kelly ไปอะ ไปหมดเลย <laughs> ก็เลยมาเริ่มซื้อสะสมใหม่เล็กๆน้อยๆใหม่นะครับแล้วก็มีกระเป๋าตังค์พวกบัตรอะไรพวกนี้อยู่ในนี้ใช้กระเป๋าของ Maison SVM อันนี้ใช้จริงใช้จัง คือสภาพเหี้ยแล้วนะครับตัวหนังสือหลุดหมดแล้ว <laughs> มีเงินหรือเปล่าวะมีเงินมีเงินด้วยมีเงินเห็นปะใช้จริงMaison SVM จะกรุณาก็ <laughs> เยินมากแล้วใช้มาเป็นปีละชอบมากใบนี้นะครับก็นี่ เห็นไหมหมดแล้ว แล้วก็มีกุญแจกุญแจก็จะเกี่ยวกับไอ้ตรงตะขอเนี้ยเขาคิดมาเยอะนะน้องเขาค่อนข้าง pay attention to detail มากอันนี้ก็ป้ายแบรนด์นะครับ Merandi ก็ประมาณมีถุงนี้ยังไม่ได้เปิดถุงของ Harrods นะซื้อมาตอนไปอังกฤษ25 ปอนด์ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรทนทนกว่าแบรนด์เนมใดๆทั้งสิ้นชอบมาก ข้างในนี้ก็จะมีเมคอัพนิดหน่อย มีนี่หูฟัง นะครับ แล้วก็มี ที่เขียนคิ้ว ต้องมีคิ้วฉันต้องมี Eddy Voyage ต้องมีคิ้วตลอดเวลา อันนี้เพิ่งได้มา มันดีมากเลยอ่ะ ดินสอเขียนคิ้วของ Sephora นี่คือดีสุดราคา reasonable นะครับ อยู่เมืองไทยน่าจะ 400 กว่าบาทนะ มันเป็น Insta Brow Waxy Brow Pencil คือมันดีมาก ราคาดี แล้วก็เนื้อดี แล้วก็แปรงก็คือดี เอชอบทั้งแบบที่เป็นหัวแหลมกับแบบที่เป็นหัวตัด ชอบทั้งสองแบบเลยเนื้อดี อันนี้เพิ่งได้มานะครับ ตอนไปเที่ยวฝรั่งเศส ดี Sephora ต้องมาเข้าช่อง Eddy Voyage แล้วนะ ใช้ดี ใช้ดีเทียบเท่ากับพวก Benefit พวกแบบ Anastasia Beverly Hills เลยแต่ราคาถูกกว่ากันประมาณ 3 เท่า เดี๋ยวนี้ก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้ชอบ แล้วก็มี แป้ง จริงๆไม่เป็นคนไม่ชอบทาแป้งนะ แต่ว่ายี่ห้อนี้ของ MAC ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบเรียนจบแล้วอะตั้งแต่ไป Work and Travel อะ10ไว้15 ปี ใช้มานานมาก อันนี้เอใช้ Mineral Light Skin Finish นะครับ เป็นอย่างนี้ ใช้นานนะ ตลับหนึ่งใช้ 4-5 ปีอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เออ แล้วก็อันนี้bronzer แล้วก็ทาแป้งอะไรไปด้วยของ Dior นะครับ ตลับเดียวครบเลย เพราะว่าจะไม่ได้พกอะไรปกติจะเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าระหว่างวันอยู่แล้ว แล้วก็ นี่แปรงสีฟัน จริงๆ ยาสีฟันกูยาสีฟันอยู่นี่ นี่ ก็จิกมาตามโรงแรมอ่ะ ส่วนมากจะพกหลอดเล็กๆของ Marvis นะครับของอิตาลี แล้วก็มี หมากฝรั่ง กันปากเหม็นนะครับ แล้วก็แปรงปากแปรงพกแค่อันเดียวเองแปรงเล็กๆ Bobbi Brown <laughs> เล็กจริง เล็กแบบว่ากว่าจะเต็มปัดเต็มหน้าอะไรเงี้ย เวลาแบบ จะลงเครื่องก็เอามาแบบหมุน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  แปะให้หน้ามันไม่เงือกนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอ แค่นี้ แล้วก็ เห็นไหมยาหยอดตาเผื่อ ยาหยอดตานี่สงสัยต้องทิ้งแล้วเพราะไม่ได้ใช้นาน เวลามันเปิดมันใช้ได้ไม่กี่เดือน เห็นไหมเอจะชอบพกน้ำหอมมันเนี้ยเล็กๆ อันนี้มีของ Chanel ได้ฟรีมาพวกเนี้ย แล้วก็อันนี้ของ Hermes นะครับ ที่เป็นแบบ Exclusive Edition กลิ่น Rose ชอบมาก หอมมาก ก็ นี่นะครับ What's in my bag Eddy Voyage 365 ทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะ ใครอยากมีไอเดียอะไร อยากให้ทำวิดีโอใดก็มาติดต่อได้
ตอนนี้
ยอด subscribe ใกล้ 50,000 แล้ว จะทำอะไรคืนกำไรให้กับ FC ช่อง Eddy Voyage 365 นิดนึงนะครับว่า เออ ยังไงก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครที่ยังไม่กดก็กดนะ ใครที่กดมานานแล้วก็ไปบอกเพื่อนให้มากดนิดนึงนะ จะได้ถึง 50,000 เร็วๆ พอถึง 50,000 แล้ว คิดว่าเอจะทำ give away แต่เดี๋ยวจะคิดก่อนว่าจะ give away อะไรดีนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ก็เอ็ดดี้ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไปตาม IG ด้วย สวัสดีค่ะ bye.